สวัสดีเช้าวันพุธครับ ได้เวลาต้องออกไปทำงานแล้วครับผม จุกรู ไปไหนครับ ไปทำงานน้ำกันบอ แม่บรรยากาศ เราจะพาหอยไปทำงานด้วยครับ วันนี้ครับแม่อยู่ดีก็อิจฉาหอยครับดูครับบรรยากาศ โอ้ฝนตกอย่างนี้ขี้เกียจไปทำงานแล้ว ต้องทำใจสักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวหยุดรอ นอนเล่นอยู่บ้านสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนครับ ว่าฝนมันจะหยุดตกไหมครับ นี่ครับไปกับรถประจำตำแหน่งครับผม แรงมากครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีไม่มีใครแซงได้นะ ผมบอกไว้นะ เราดูลาดราวก่อนครับ มันจะหยุดตกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรานั่งทำใจแป๊บหนึ่งครับ นั่ง นั่งทำใจแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว เรานั่งดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งก่อนค่อยไปครับ